เค้กมาแล้ว
วันเกิดโตเกียวเหรอครับ โอ้โห วันนี้วันเกิดโตเกียวครับ โอ้โห
เอ้ร้องเพลงด้วยครับร้องเพลงด้วยครับ
<laughs>
To you Happy birthday
Happy birthday
birthday
Happy birthday to
birthday to you Happy
you. Happy birthday to you.
birthday Happy birthday to
Birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday.
Happy birthday
เอาน้องร้องเพลงด้วยครับ
น้องร้องเพลงด้วยตบมือร้องเพลง
Birthday
Happy birthday
โอ้โอ้เต้นด้วยเต้นด้วยโอ้โหโอ้โห
Happy โอ้เก่ง
เอาให้น้องเป่าวันหนึ่งคร
น้องเป่านี้ครับ
ับ
เอาเป่าครับ
ใกล้ๆครับใกล้ๆใกล้ๆอีก
เป่า
ไม่ดับ
เอาเป่าหนึ่งสองสาม
ช่วยกันช่วยกันเอาไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
ช่วยกันช่วยกันแล้วพี่เจช่วยน้องด้วย
ไม่ดับน้องเป่าไม่ดับช่วยน้องหน่อยเอ้
เย
กินลูกเชอรี่ได้
ตบมือตบมือ เย้
กินได้เลยลูกเชอรี่
โอ้
กินเลย
หยิบให้น้องชิมหน่อย
ต้องกินลูกเชอรี่
อ่ะอ้ำ
กินลูกเชอรี่ดู เรากิน
<laughs>
มากินใกล้ๆดิเรากินให้
น้องชิมแล้วอร่อยไหมครับ
พี่เจอยากกินเค้กอ่ะ
ได้ครับ อร่อยไหมว้าว ว้าว <laughs> เอาตักป้อนน้องหน่อยครับ
ตักเลย
ตักกินด้วยกันนะเออ
เละ
พี่เจอวยพรให้น้องเป็นไหมล่ะอวยพรเป็นไหม
ไปพออะไรอ่ะ
อวยพรน้องอ่ะอวยพรให้น้องเป็นยังไงดีอ่ะให้น้องโตเร็วๆไหมให้น้องไม่ดื้อดีไหมอ่ะบอกน้องเลย โอ้โห กินคำใหญ่มากเจ้าของวันเกิดกินคำใหญ่มาก
พี่จะโวยวายทำไม
กินผิวมันกินผิวมัน อืม โอ้กินหลายคำจังเลย
ป้อนแม่มั้งป้อนแม่มั้ง
เอาป้อนแม่มั่งเอาป้อนแม่มั่ง
เอา
เอาช้อนเปล่า
ขอกินเค้กสิ
ตักเค้กใส่ก่อนตักเค้กใส่ก่อน ตักเค้กใส่ช้อนก่อน
เอา
ป้อนพี่เจมั่งตักโอ้โหน้องกินใหญ่เลยอ่ะ อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยครับอร่อยครับโอ้อร่อยอร่อยอร่อยครับโอ้โห เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม โอ้กินคำใหญ่มาก <laughs> เอาป้อนพ่อด้วยเหรอครับเอามาตักป้อนพ่อคำหนึ่ง
นั่งปุ๊บ
มา อืม